ทีวีจีนนะฮะเดี๋ยวจะพามาดูกันว่าอาการเขาเป็นยังไง เดี๋ยวดู หน้าตามันอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกเลยนะฮะ อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ อาการครับอาการดูว่าเข้าอ่ะ ผมเสียบปลั๊กนะ เออ เข้าไปแล้วครับ เป็น อาการแปลกๆนะครับ อาการที่เห็นมีแบงกิ้งขึ้นแล้วจอ เป็นเต็มนะสีน้ำเงินเต็มนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในเสียเป็นไงอาการ แปลกๆเหมือน อาการเหมือนเป็นแบงกิ้งเหมือนฮอฮอโฮนเลื่อนล้ม ผมก็เข้ามาดูข้างในเครื่องเจ้าเครื่องเมื่อกี้หนึ่งที่จอแปลกๆนะ ก็สังเกตกับลายปริ้นที่มีรอยงาช้างอยู่ด้วยแตกลายงา ถ้าเป็นพระนี่ก็ คงจะดีมากเลยราคาดีนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวบรรลัยการช่างจะพาเข้ามาดูเออจะทำอะไรกันต่อไป กับไออาการที่เป็นเส้นสะบัดกับจอออกอย่างนั้นแล้วเสียบ วิดีโอแล้วภาพไม่ออกอีก เดี๋ยว ดูกันไปพร้อมๆกัน ก็จะเห็นว่าปริ้นเนี่ยรวมมากเลยนะครับผมผมก็ยำปริ้นเดี๋ยวตอนนี้ก็จะยำให้หมดนะ ที่ช็อกเก็ตและแผงนี้ ในแผงก็ยำไปแล้วบางส่วนเดี๋ยวจะยำก่อนแล้วมาไล่ดูว่า จะเป็นอะไรต่อ สังเกตในปริ้นนี่ เห็นแล้วนะครับว่า C filter รอยวุ้นเนี่ยนะ พวกนี้จะต้อง เปลี่ยนทิ้งให้หมดเลยนะเนี่ยอาการ ภาพไหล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 เหมือนฮอลพังใน C filter นะครับ ตัวการเลยฮะ เดี๋ยวดูต่อครับ เมื่อผมทำปริ้นเรียบร้อยแล้วผมก็จะ เสียบไฟ ลองนะครับว่า มันจะออกมาเป็นยังไงอาการดูต่อไปครับ ออกมาแล้ว ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับนะผ่านสายวิดีโอ เสียบเข้าไปแล้ว ตอนนี้ เดี๋ยวเรา มาดูข้างในกัน จะต้องวัดไฟดูครับ จะวัดยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยว เห็นไหมครับว่ามีการกระโดดเข้าหากันของไฟสูงตรงนี้นะ นะ ผมจะ เห็นไหมสังเกตนะฟิบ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  แผ่นปริ้นเกิดความช้อนมีไฟกระโดดเข้าหากันนะ เห็นไหม นะไปแล้วแป๊บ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  นะ อันนี้มีควันกลิ่นออกนะครับก็ไดเตอร์ก็น่าจะพังแล้วแน่ๆครับ ครับ ก็เดี๋ยวผมจะต้องทำการตรวจวัดว่า เสียหายลุกลามไปถึงไหน จอบอร์ดตัวนี้ นะ นะครับตอนนี้หลังจากที่ทำการ เช็คเจ้า ไดเตอร์ ไอ อาร์ จี บี เมื่อสักครู่ไปนะครับก็ผมทอดออกมาก็วัดก็ไม่เสียพอดีปีนมันชื้นนะครับไปทำการขูดที่ชื้นออกซะก่อน ก็ได้ทำการเปลี่ยน สีฟิลเตอร์ไปหนึ่งตัวนะครับเดิมเขานี่ก็ ปูดบวมหมดแล้วนะครับอืมเนี่ยเจ้า สี่สิบเจ็ด ไมโคร หนึ่งร้อยหกสิบ โวลต์ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนลงไปใหม่แล้วซึ่งอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ขยับกล้องแป๊บนึงนะ บันไลก็งบน้อยครับไม่มีเงินซื้อกล้องดีๆถ่ายดูแล้วครับ ก็เปลี่ยนไปแต่ก็ไม่ได้ซื้อใหม่เอาของเก่าจากเครื่องมา ซึ่งก็ใส่ไปร้อยไมโครเลย หนึ่งร้อยหกสิบโวลต์ก็จะ ก่อไฟได้ดีกว่านะฮะ ก็ จะ เราจะต้องมาลองดูด้านหน้า สักแป๊บนึงนะครับ ไฟเยอะไปหน่อยที่บ้าน จะปิดไฟปึ๊บ เสียบปลั๊กครับ ปลั๊กเข้าไปแล้ว อ่า มีภาพออกมาแล้วนะครับ อ่า ปกตินะ ตั้งกล้องก่อน นะ จะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ก็พอเป็นอันว่าเรียบร้อยแล้ว นะครับ นะก็ไม่มีอะไรแล้วก็ ทดสอบวัดก็ใช้ได้เลย วัดไฟก็สักหน่อยหนึ่ง นะ ตั้งมิเตอร์อยู่นี่ วัดไฟฮอซี่ไฟไม่เท่าไหร่ ไฟบวกไฟบวก ไฟก็ หนึ่งร้อยโวลต์ หน่อยๆปกตินะครับอันนี้ก็เป็นการเซต เสียหลักคืนนี้คือที่ออกเป็น blanking สีม่วงก็คือปิ้นนี่ ไฟมันโดดกับหากันนะฮะปิ้นรวมมาโดดจนปิ้นชื้นโดดหากันจุดนี้แล้วก็ที่ซีแห้งก็อาการแบบ ฮอไหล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 นะครับอาการ นี่ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ